ก็มาเช็คดูนะครับว่า ชมพูพันทิพย์ต้นไหนออกดอกบ้างแล้วนะครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับ แต่ต้นนี้เป็นดอกสีขาว ออกแนวขาวนะ สีขาวนะ เนี่ยจะเป็นสีขาวนะ อันนี้เป็นสีชมพู อันนี้สีชมพูนะ สีชมพู ครับ ก็งั้นเดี๋ยวไปดูต้นอื่นนะ ต้นนี้ คล้ายๆจะเป็นชมพูแต่ว่าจะมีสีขาวเยอะหน่อย เป็นชมพูอ่อนๆนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตรงอื่นครับ อันนี้เป็นสเหลานะ นี่สเหลาสเหลาก็จะออกโทนสีม่วงๆนะ ม่วงๆนะครับสเหลานี่ ครับนี่ผมมาช่วงท้ายที่แล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า ชมพูพันทิพย์นี่เขาจะ ออกดอกทุกต้นเลยนะ ทุกต้นนะเขาออกช่อนี่ต้นนี้เขาเอ็นนะ แต่ว่าเขาก็เตรียมออกช่อดอกแล้ว ครับผม เดี๋ยวไปดูต้นนี้แล้วกัน นี่เป็นอุโมงค์นะชมพูพันทิพย์ช่วงท้ายๆนะ ครับ ต้นนี้ ออกดอกแล้วแต่ว่า เป็นแนวสีชมพูอ่อนๆนะครับอ่อนๆนะ ครับต้นนี้ก็ช่อดอกนะ เต็มเลย อ่ะต้นนี้ก็ ออกดอกแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนี่โหช่อดอก เป็นไงบานเลย ครับ บานเลยนะ นี่ต้นนี้เขาก็ออกชมพูอ่อนๆนะ ครับผม อ่ะ ตอนนี้มาเกือบจะถึงท้ายที่แล้วนะ ครับผมนี่เรา ดูเลยครับ อุโมงค์นี่ยาวเลยนะ แล้วเขามีดอกแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู ต้นสเหลาที่เป็นต้นประธานนะ ดอกเขาจะเป็นสี ออกม่วง สเหลานะสเหลา ครับนี่ครับ นี่คือสเหลานะ นี่สเหลา ครับผม ครับนี่ก็เป็นช่วงท้ายที่นะ ก็ประมาณนี้นะนี่เป็นสเหลานะ ของเราเป็นไม้ดอกหมดเลยนะเป็นไม้ยืนต้นแต่เป็นไม้ดอก นี่ชมพูพันทิพย์นี่ชั้นในนะครับ ชมพูพันทิพย์นี่มี3ชั้นนะ แถวหนึ่งมี3ต้นนะครับนี่1 2 3 1 2 3ไปเรียงไปเลยนะฮะ แต่ข้างในนี้จะเป็นต้นเล็กนะครับ จะเป็นต้นเล็กนะเราปลูกตั้งแต่เป็นก้าไม้นะ นี่เรามาเช็คดูนะครับว่า ต้นไม้อันไหนออกดอกมั่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ พวงคามออสเตรเลียนี่เขาก็ออกดกมากเลยนะนี่เดี๋ยวเขาจะออกสีแล้วนะ นี่ ดอกก็เพิ่งออกนะครับเดี๋ยวจะเป็นสีม่วงแล้วนะสวยงามทีเดียว ถ้าสังเกตดูให้ดีนะครับอุโมงค์ชมพูบันทิพย์มาเนี่ย แล้วพอมาเป็นที่ชั้นในเนี่ย จะเป็นชมพูบันทิพย์ทั้งหมดเลยนะครับ ชมพูบันทิพย์หมดเลยนะ นี่ชมพูบันทิพย์หมดเลยนะ ครับโซนนี้เป็นโซนดอกไม้จริงๆนะครับแล้วก็ ชั้นนอกเนี่ย ที่เห็นเนี่ย1 2 3 4 5ต้นเนี้ย เป็นกาลปะพฤกษ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นใหญ่ซึ่งเขาออกดอกแล้ว ส่วนแนวนี้ไปเนี่ยตั้งแต่แนวนี้ไปเนี่ย เป็นเหลืองเชียงรายนะครับที่เคยถ่ายให้ดูแล้ว เขาออกดอกดอกเขาโล่งไปแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เหลืองเชียงรายเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7นะครับ8 9 10 10ต้นนะครับผม แล้วก็นอกนั้นก็เป็นชมพูบันทิพย์ครับเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่กันนะกระปะพฤกษ์นี่ครับกระปะพฤกษ์นะ คือต้นใหญ่นะต้นนี้ต้นใหญ่ ครับ เขาออกช่อดอก แต่ดอกยังไม่ ชัดเจนมีออกบ้างแล้วนะ แล้วก็มีนกมาเกาะเยอะ ผมก็ไม่รู้ว่านกเนี่ยเขา รับประทานเมล็ด ที่เป็นดอกหรือเปล่านะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ นี่ครับ ผมเสียดายกิ่งของเขาเนี่ย ธรรมดากิ่งของเขาจะโยมาข้างล่างเลยนะ ยาวมาข้างล่างเลยนี่ผมก็ไม่รู้ผมไปตัด ผมเห็นว่ามันไม่สวยครับ ก็เลยไปตัดออกเสียดายมากนะครับเพราะว่า เขาออกที่ปลายกิ่งที่ย้วยๆลงมาเนี่ยครับดอกอ่ะ เพราะผม นึกไม่ถึงว่าเอ๊ะ ทำไมต้นนี้เขาย้วยไปย้วยมามันไม่สวยเลยแล้วลมพัดก็แรงด้วย ก็เลยตัดออกดูนี่เนี่ยเสียดายมากเลยกิ่งเขาต่ำมากเลยนะย้วยลงมาต่ำรอบเลยนะ โอ้โหไม่งั้นน่ะดอกสวยเลยครับถ่ายเวลาเซลฟี่ข้างล่างเนี่ยยืนแนบเอาหน้าแนบดอกเขาได้เลยครับเสียดายมาก แล้วผมก็ย้ายสเหลานะครับมาอยู่ตรงนี้แล้วนะ ตรงที่หน้ากำแพงนะครับตรงนู้นนะ เดี๋ยวต้องมีย้าย ต้นมะม่วงนะครับแล้วก็ หูกระจงนะครับ แล้วก็ต้นไทรที่อยู่ตรงด้านกำแพงก็ต้องย้ายหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะทำเป็น สวนนาฬิกานะครับ เวิร์กนี้นะครับ นี่ครับ ผมจะทำเป็นสวนนาฬิกานะ จะทำแบบ เจนีวานะสวิตเซอร์แลนด์ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะเอาต้นมะม่วงออกแล้วก็ต้นไทรออกนะ แล้วก็หูกระจงเอาออกนะ แล้วผมจะทำเนินขึ้นไปนะครับชนกับกำแพงนะ เป็นเนินขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็ปูหญ้านะ แล้วมีนาฬิกากลมๆนะครับเป็นนาฬิกาดอกไม้นะ แบบที่เจนีวาสวิตเซอร์แลนด์ครับผม ครับเอาอย่างนั้นเลยนะ สวยงามครับตอนนี้กำลังออกดอกนะฮะ สวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาไปดูหน้าบ้านบิ๊กเอ็มนะ โอ้โหออกดอกเยอะเลยครับ ออกได้แค่นี้เพราะต้นเขาเล็กอยู่ นี่ครับนี่เป็นชมพูบันทิพย์ที่อยู่หน้า บ้านของบิ๊กเอ็มนะ ดอกก็สวยมากเลยแต่ว่าต้นนี้จะต้องถูกย้ายนะครับ เพราะว่าเขาขวางหน้าบ้านนะครับเข้าบ้านไม่ได้ แต่เดี๋ยวรอให้ดอกเขาโรยก่อนนะ แล้วก็จะย้ายเขานะครับ ต้องขุดล้อมไปนะนี่ สวยเลยชมพูบันทิพย์ นี่แล้วต้นถัดมานะ เขาก็ออกทุกกิ่งนะแต่ต้นนี้ไม่เอาออกนะครับก็ไว้อย่างนี้นะ เอาออกต้นเดียวครับผมนี่ก็ออกดอก ทุกกิ่งเลยนะ นี่ เป็นไงครับ นี่ครับต้นนี้ครับเอาออกครับ ต้นนี้เอาออก <laughs> Kuanphana คารา โมเดล